ตอนนี้ตำงามๆเนาะเขาจะโอ้ไล่เลยเนาะสบายดีต่อเช้าๆทุกๆท่านทุกๆคนมื้อนี้ Pailinsai จะพามาชมบรรยากาศอยู่ที่บ้านสบแจมเมืองงอยแขวงหลวงพระบางนักศึกษาหมู่บ้านนี้ก็จะตั้งอยู่ห่างจากเมืองงอยเก่าเนาะประมาณสามหรือว่าสี่สิบนาทีเราขี่เรือขึ้นมาตามลำแม่น้ำอูเนาะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศหมู่บ้านนี้นำกันว่าไทยบ้านชาวบ้านเพิ่นก็พากันตื่นแต่เช้าเนาะมาตำฮูกเนาะซึ่งว่าหมู่บ้านนี้จะเป็นหมู่บ้านตำฮูกเนาะก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะแล้วก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะตอนเช้าเลยนะเพิ่นตื่นมาตำก็จะมีเกือบทุกๆหลังคาเรือนเลยเนาะเพิ่นตำฮูกอยู่หมู่บ้านนี้เนาะตามแผ่นแผ่แผ่นแผ่งามๆเนาะเขาจะเป็นเอกลักษณ์อยู่ภายในหมู่บ้านนี้อันนี้จะเป็นผ้าปูโตะบ่เนาะเนี่ยเนาะง่ายๆเลยเนาะงามๆเนี่ยที่เป็นเอกลักษณ์หลายๆคนเนาะเพิ่นก็พากันตื่นแล้วเนาะตอนนี้นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นผ้าแพรเนาะที่เพิ่นตามออกมานี่งามเลยเนาะก็เป็นการส่งเสริมเนาะไทยบ้านเพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งเนาะนอกจากเฮ็ดสวนเฮ็ดนาแล้วเป็นอีกหมู่บ้านเนาะที่น่ามาเที่ยวมาชมเนาะตอนนี้ก็ถือว่าเงียบสงบเลยนะ <laughs> ตอนเช้าๆนี่เพิ่นก็น่าจะตื่นเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำนะบางคนเพิ่นก็น่าจะออกไปหาปูหาป่าอยู่ตามลำแม่น้ำอู่นะหรือว่าไปสวนไปนานะก็บ้านเฮือนเพิ่นก็ยังรักษาแล้วก็อนุรักษ์ไว้เนาะจะเป็นอ่าเฮือนแบบดั้งเดิมเนาะแต่ส่วนหลายนี้เพิ่นก็จะมุงสังกะสีนะ มันก็จะมีเหือนไม้เนาะยังมีล่ายล่างอยู่เนาะเหือนไม้เนาะตัวหน้านี่จะเป็นเป็นเอาไม้เห็ดนะฝ้านี่แมันน่าจะเป็นไม้เฮียเนาะเป็นว่าซ่านเนาะซ่องสั้นก็มีนะคือร่างนี้เนาะเป็นซ่องสั้นเนาะเอาฝ้าไม้เห็ดงามๆเลยเนาะหลังจากที่เพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะเพิ่นก็น่าจะหากันตามฮูกยังก็จะมีเลี้ยงม้าเลยนะ <laughs> น่าหักเลยเดี๋ยวให้ไปดีอันนี้นะอันนี้จะเป็นภายในหมู่บ้านนี่ก็เกือบทุกล่างเลยเนาะที่ว่าเพิ่นเอ่อตามฮูกเนาะก็จะมีผ้าสูงๆงามๆเนาะตั้งอยู่อ้อมหมู่บ้านนี้เนาะตอนเช้าเขาก็จะสามารถอ่าสมหมอกได้เนาะตอนเช้าๆนี่จังว่าเฮือนนี่เพิ่นก็อนุรักษ์ไว้เนาะเฮือนงามเลยเนาะนี่นะบ้านสบแจมนะเฮาขี่เหือจากเมืองงอยเก้ามาเนาะก็บ่ได้ไกลนะน่าจะประมาณสามสิบสี่สิบนาทีเนี่ยนะขี่ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็จะมีบ้านพักเนาะอยู่ติดกับหมู่บ้านนี่เลย โอ้อยู่นี่มันจะเลี้ยงเนาะเป็ดไก่เนาะโอ้ไล่เลยเนาะเป็ดมีไก่อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นห้องพักนะซึ่งว่าคืนนึงนี่แสนกีบเนาะช่วงนี้ก็ถือว่าบ่ได้แพงเนาะวิวนี่ถือว่าสุดยอดเลยเนาะนะเข้ามานี่ก็จะเป็นสวนนะมีสวนต้นไม้นะดอกไม้เพิ่นปลูกอยู่อ่าอ้อมบ่อนพักนี่เนาะงามเลยเนาะมันก็จะมีเป็นบังกะโลแด่เนาะบังกะโลอ่าเข้ามานี่เนาะจะมีดอกไม้เนาะดอกไม้งามเลยนะเนี่ยเป็นธรรมชาติสุดๆเลยเนาะบัดพักเนี่ยตอนเช้าๆนะเราสามารถมาชมบรรยากาศเนาะชมหมอกมาสัมผัสกับเอ่อนี่เนาะธรรมชาติสุดยอดเลยนะจะมีหมอกนะตอนเช้าอากาศก็เย็นพอดีเนาะช่วงนี้ก็จะปลูกดอกไม้นะประดับประดางามดอกไม้ต้นไม้มีเดินหญ้างามๆเขียวงามซึ่งว่าเราลงไปนี้นะก็จะเปลี่ยนท่าเหือเนาะงามเลยฮะหันเซาอ่าเพิ่นก็จะมีสวนผักกาดเนาะอยู่นี่ <laughs> ตอนเช้าๆเนาะมาเก็บผักกาดอยู่นี่เนาะ อืมผักกาดงามเลยเนาะ โอ้เนาะส่วนผักกาดมันปลูกบางไร่เนาะงามๆนะมีผักกาดมักเพชรมักเครือมันยังเนาะเพิ่นปลูกเนี่ยเป็น ส่วนขั่วเลยเนาะมีมักหุงมักกล้วยเนาะ แล้วก็มักไม้อื่นๆอีกนะ ว้าว นะตอนนี้เนาะจะเป็นซื้อบ้านพักเนาะ บ้านพักซบแจม นะ ก็จะ อยู่ติดกับท่าเรือ นะ ที่เห็นอยู่ตอนนั้นนี่จะเป็นแม่น้ำอู่เนาะ จะมีผ้าสูงๆอยู่ตอนหน้านี่งามเลยนะ สบายดี <laughs> เพิ่นก็ตื่นแต่เช้าเลยนะ ได้ยินว่าเนาะ แต่ก่อนเนาะหมู่บ้านเก่าจะอยู่ฝั่งเบื้องนั้นพุ่นเนาะ แล้วจากนั้นหลังจากนั้นเนาะ มันมีความยุ่งยากเนาะในการข้ามไปมาเนาะฉะนั้นเพิ่นจึงพากันยกย้ายมาอยู่เบื้องนี้เนาะ อันนี้จะเป็นร่องแม่น้ำอู่ ตอนนี้น้ำก็ลดลงแล้วเนาะ เนื่องจากฝนก็ บ่ตกหลายแล้ว นี่เนาะ มีหมอก งามเลยเนาะตอนเช้า ซึ่งว่าเราขี่ ขึ้นไปนี่เนาะอีกประมาณนึงก็จะไปที่เขื่อน น้ำอู่สามเนาะ นะตอนนี้จะเป็นเหือ เหือเพิ่นเอาไปห้าป่า หรือว่าไปส่วน สุดยอดเลยเนาะธรรมชาติเนาะถ้าทานได้มัก แบบเงียบสงบ เนาะแบบบ้านๆ ซึ่งว่าหมู่บ้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านเนาะที่น่า มาเที่ยวแล้วก็มานอนพักยามนะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้นะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี.